คืนนี้เป็นคืนสรุปมหาสติปัฏฐานสูตร ในด้านกายานุปัสสนามหาสติปัฏฐาน ความจริง เราศึกษากันมาแล้ว5 อย่าง 1. อานาปานสติกรรมฐานกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออก 2. อิริยาบถ กำหนดรู้การเคลื่อนไหวของร่างกาย 3. สัมปชัญญะ กำหนดรู้การคู่ไปเหลียวหน้าเหลียวหลัง จะรู้อาการกินอาการเดินอาการนอนจะทำอะไรก็รู้อยู่ทั้งหมด 4. ปฏิกูล พิจารณาอาการ32ของร่างกายว่าเป็นของสกปรก 5. ธาตุสี่ พิจารณาว่าธาตุร่างกายประกอบไปด้วยธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟเต็มไปด้วยความสกปรก 6. นวสีที่เรียกกันว่าป่าช้าเก้า ที่ท่านพิจารณาซากศพคือคนตายแล้ววันหนึ่ง2 วัน 3 วัน 4 วัน 5 วัน นี่เป็นอันว่าเราเรียนกันมาจริงๆ6 ขั้นด้วยกัน การศึกษา6 ขั้นนี้ ถ้าจะว่ากันไปถึงนักปฏิบัติจริงๆ ที่ท่านเป็นอรหันต์กันแล้วนี่ ท่านปตาจาราเถรี ท่านศึกษาเท่าเราหรือเปล่า ท่านได้รับคำแนะนำจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าภคินิดูกระน้องหญิง เธอจะร้องไห้ไปทำไมถึงพ่อตายแม่ตายพี่ตายผัวตายลูกตาย อาการที่ต้องพลัดพรากจากคนรักคงชอบใจแบบนี้น้ำตาที่จะเหล่าเจ้าหลั่งไหลมา เพราะอาศัยความตายเป็นเหตุ องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ทรงเปรียบเทียบว่า น้ำตาของเจ้ามันจะมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ เพราะชาติหนึ่งอาจจะไหลลงมาไม่ถึงขัน แต่การเกิดของคนกับหนึ่งมันเกิดหลายวาระ แล้วการเกิดของเราจริงๆก็นับเป็นหลายๆเรียกว่าแหม หลายๆอสงไขยกับ กว่าจะเริ่มต้นเป็นคนดีได้ มันเป็นคนเลวมามากกว่าคนดี ในการที่จะมีวาสนาบารมีเป็นสาวกภูมิได้อย่างท่านปตาจาราเถรี ต้องเริ่มมาเป็นคนดีมาถึงหนึ่งอสงไขยกำไรแสนกัปอสงไขยเนี่ยมันไขของกัปนับไม่ได้ นับไปนับมานับมานับไปนับไม่ถ้วนเรียกว่าหนึ่งอสงไขยและสองอสงไขยอะไรก็ตาม แล้วก็มีกำไรอีกแสนกัป ก็เพียงแค่กัปเดียวก็เกิดกันตั้งหลายหน เกิดเป็นคนบ้างเกิดเป็นสัตว์บ้าง ไอ้อาการพลัดพรากจากของรักของชอบใจสัตว์มันก็มีชีวิตจิตใจเหมือนกัน สัตว์ก็คือคน คนก็คือสัตว์ คำว่าสัตว์ก็คือคนก็หมายความไอ้คนที่ทำความชั่วน่ะตายแล้วไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้าง ไปเกิดเป็นสัตว์นรกบ้างเป็นเปรตบ้างเป็นอสุรกายบ้างแล้วก็คลานมาหาสัตว์เดรัจฉานบ้างนี่ก็คือสัตว์ก็คือคน นี่คำว่าคนก็คือสัตว์ก็หมายว่าคนก็มาจากสัตว์และคนก็เคยเป็นสัตว์เดรัจฉานมาก่อน นี่สัตว์เดรัจฉานกับคนย่อมมีความปรารถนาเสมอกันต้องการอยู่ดีกินดีมีความสุข ไม่ต้องการให้ใครมาข่มเหงกำเนิดร้ายเหมือนกัน ไม่ต้องการให้ใครมาเบียดเบียนเหมือนกัน นี่ เป็นอันว่าคนกับสัตว์มีความรู้สึกเท่ากันไอ้นี่ผมพูดเรื่องอะไร พูดมาเรื่อยไปแล้วมั้ง นี่พูดให้เข้าใจ แต่ว่ามันคงจะไม่เข้าเรื่อง เป็นอันว่าพระนาดนี้การเกิดเป็นคนก็ดีการเกิดเป็นสัตว์ก็ดีแต่ว่าความรู้สึก ในจิตจิตที่เข้าไปเสียงสถิตอยู่ในกายมันเป็นจิตของคน ที่เขาเรียกว่าสัตว์มีความปรารถนาน้อยกว่าคนเนี่ยความจริงมันไม่จริง สัตว์มีสภาพเหมือนกับคนถูกขัง ที่จำกัดเขตให้อยู่คือจิตมันเป็นจิตของคนมีความปรารถนาเท่าคนแต่สภาพมันเป็นสัตว์ เขาก็เลยจำกัดเขตให้อยู่ด้วยอำนาจของอกุศลกรรมที่ตนทำไว้ นี่การเกิดเป็นคนก็ดีการเกิดเป็นสัตว์ก็ดีการหลั่งไหลน้ำตาออกมาจากการพลัดพรากจากของรักของชอบใจ แต่ละคราวถึงแม้ว่ามันจะน้อยแต่บ่อยๆเข้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าน้ำตาของเธอถ้าจะเก็บไว้ มันก็มากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ ฉะนั้นขอน้องหญิงจงระงับความโศกเสียเถิด นี่ท่านฟังธรรมะเพียงนิดเดียวเท่านี้ท่านก็ระงับความโศก ต่อไปบทเป็นนางภิกษุณีฟังพระธรรมเทศนาเรื่องขันธ์ห้าเล็กน้อย แล้วก็ต่อมากลับมาถึงที่อยู่เอาน้ำล้างเท้าลาดไป น้ำไหลไปนิดหนึ่ง ราดไปทีน้ำไหลเลยไปอีกนิดหนึ่งแล้วก็หยุด ราดไปทีน้ำไหลเลยไปนิดหนึ่งแล้วก็หยุด ท่านก็คิดว่าชีวิตของคน อาจจะตายในปฐมวัยก็ได้ไม่มัดในมัชฌิมวัยก็ได้ในปัจฉิมวัยก็ได้ คือตายระหว่างความเป็นเด็กหรือคนกลางคนหรือว่าคนแก่ก็ได้เหมือนกันมันก็ตาย จะตายเวลาไหนก็ตามขึ้นชื่อว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่ควรจะยึดถือมัน เพราะว่าผลยึดถือมันก็เกิดความทุกข์เปล่าๆเพียงเท่านี้ท่านก็เป็นพระอรหันต์ แล้วทรงพระไตรปิฎก ถ้าเราจะมาเทียบกับการศึกษาของพวกเรานี่น่ากลัวความรู้ล้น ดีไม่ดีต้องเอาเหล็กพืชมาขึงพุง เกรงว่าพุงจะแตก เหมือนกับท่านท่านหนึ่ง ในเรื่องราวของพระสูตร แต่ว่ายังไม่พูดเรื่องถึงท่าน นี่ความจริงถ้าเราศึกษากันมาจริงๆด้วยความตั้งใจฟังและปฏิบัติอาศัยกำลังใจมั่นคง มีกำลังบารมี10ครบมีจรณะ15ครบมีอิทธิบาท4ครบ เพียงแค่ศึกษาอนาปาอย่างเดียว หรืออิริยาบถอย่างเดียวสัมปชัญญะปฏิกูลธาตุสี่นวสีอย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะเราก็เป็นพระอรหันต์ได้ เพราะว่าท่านสอนมาทั้งสมถะและวิปัสสนา ตอนนี้ก็อยากจะให้ท่านตัวท่านเองท่านทั้งหลายถามใจของท่านว่าเวลานี้อารมณ์จิตของท่านตั้งอยู่ในจุดไหน ตั้งจุดในช่วงของฌานโลกีหรือว่ากำลังก้าวเข้าสู่ความเป็นพระอริยเจ้า หรือว่าท่านทั้งหลายกำลังเป็นโมฆะบุรุษเป็นบุรุษที่ใช้อะไรไม่ได้เลย ไม่มีอะไรติดใจอยู่เลย ที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนว่าไม่ร่างกายภายในก็ดีร่างกายภายนอกก็ดี มันก็มีความเสื่อมขึ้นแล้วก็มีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปท่านทั้งหลายจงอย่าสนใจในร่างกายเมื่อเห็นก็สักแต่ว่าเห็น เมื่ออาศัยอยู่ก็รู้อยู่ว่าเราอาศัยอยู่จงไม่ยึดถือในร่างกายและไม่ยึดถืออะไรทั้งหมดในโลกนี้ อารมณ์นี้มันก้องอยู่ในจิตของท่านหรือเปล่า แล้วท่านก็พยายามละร่างกายละความเป็นมาและความยุ่งยากของชีวิต ความจุกจิกของจิตของท่านที่มันมีอยู่มันละหรือเปล่า หรือว่ายังยึดนั่นยึดนี่ไอ้นี่ดีไม่พอนั่นดีไม่พอนั่นไม่เหมาะสำหรับฉันไอ้นี่ไม่ดีอะไรพวกนี้เป็นต้น ยังมีอยู่ไหม ทั้งมีอยู่ก็ชื่อว่าท่านยังเป็นปุถุชนคนที่ยังหนาแน่นไปด้วยกิเลส คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ผมนำมาสอนไม่ได้เกิดประโยชน์กับท่านเลย ไม่มีเลยท่านก็เป็นโมฆะบุรุษ คำว่าโมฆะบุรุษโมฆะสตรีก็เป็นผู้เปล่าเป็นผู้ไร้ประโยชน์ เกิดมาเสียชาติเกิด เกิดเป็นคนแล้วก็ต้องกลับไปลงอเวจีใหม่ เพราะว่าหูฟังธรรมะอยู่ทั้งวัน วันละ4 ครั้ง แต่ว่าทำจิตใจให้ใสสะอาดจากกิเลสไม่ได้สักนิดหนึ่ง ดินแดนที่จะพึงต้องไปก็คืออเวจีมหานรก ทำไมจึงว่าอย่างนั้นก็เพราะว่าหูมันหนาเกินไป ใจมันหนาเกินไปจนกระทั่งบุญเข้าซึมเข้าไปไม่ได้มันไหลมาตั้งวันละ4 ครั้ง แต่ยังไม่สามารถจะระคายแม้แต่ผิวหนังให้เป็นปุถุชนคนดีไม่ได้ก็ไปอเวจี ตอนนี้สำหรับคนดีมีอยู่ นี่ผมไอ้ที่พูดเนี่ยไม่ใช่ว่าท่านทั้งหมดไม่ดีหรอกนะ ว่าสมมติว่าท่านบรรจุมันลงธรรมะลงไปไม่ได้แต่ความจริงมหาสติปัฏฐานสูตรนี่เราก็มีตำราดูสอนก็สอนกันมา นี่เราก็มาเข้าต้นกันเป็นวาระที่3พระตาจาราเถรีท่านฟังนิดเดียว ท่านเป็นอรหันต์นี่เราวนกันมาวนกันไปเรื่องนิพพานเนี่ยพูดกันทุกวันปี365 วันบางทีพูดเกินกว่านั้นอีก พูดกันมาเป็นปีๆจิตใจของท่านทั้งหลายจับไปได้บ้างหรือเปล่า เอาละเป็นเรื่องของท่าน ขึ้นชื่อว่า คนจะชั่ว แล้วขึ้นชื่อว่าคนจะดี ไม่มีใครสร้างให้ได้ต้องเป็นเรื่องของตัวเองตามที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าตนแลย่อมเป็นที่พึ่งของตน บุคคลอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ เมื่อเราฝึกฝนตนของตนเราดีแล้วไซเราย่อมจะได้ที่พึ่งบุคคลพึงได้โดยยาก เป็นอันว่าจะดีหรือชั่วมันอยู่ที่ตัวของท่าน แต่ถ้าว่าชั่วเกินไปสำนักนี้ก็ไม่ต้องการท่านเหมือนกัน แล้วมาเราก็มาสรุปว่าอานาปานุสติกรรมฐานพระพุทธเจ้าให้กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกอันนี้มันทำพร้อมกันไปเลย ที่เราศึกษาก็มาทีละขั้นละขั้นผมก็ว่าตามแบบ แต่เวลาปฏิบัติจริงๆเนี่ยเขาทำพร้อมกัน อานาปานุสติกรรมฐานการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกนี่เป็นการระงับอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิต นี่สำหรับอิริยาบถขณะที่เราใช้ลมหายใจเข้าออกอยู่นั่นเอง เราจะนั่งอยู่จะยืนอยู่จะเดินอยู่จะเดินไปข้างหน้าจะเดินไปข้างหลัง จะทำอะไรอยู่ในด้านอิริยาบถต่างๆเรารู้หมด ว่าขณะนี้เราเดินขณะนี้เรานั่งขณะนี้เรานอนขณะนี้เรา ทำอะไรอยู่ในอิริยาบถที่การทำเรารู้ก็เป็นการทรงสติสัมปชัญญะ เอาอานาปาเป็นตัวคุม เมื่ออานาปามีทำให้จิตทรงตัวคือกำหนดรู้ลมหายใจเขาออก ทางนี้เพราะว่าลมหายใจมันละเอียดเราก็จะต้องเอาใจเข้าไปคอยจับให้มันรู้มันอยู่ ว่าเวลานี้ให้ใจเข้าเวลานี้ให้ใจออก แล้วเฉพาะอานาปานุสติอย่างเดียวพระพุทธเจ้าก็สอนวิปัสสนาญาณไว้ด้วย ทรงรับรองว่าอานาปานุสติอย่างเดียวถ้าทรงตัวก็ใช้ปัญญาเข้าถึงพระนิพพานได้ที่ได้กล่าวว่าจงรู้ความเกิดขึ้นในกายภายนอกรู้ความเกิดขึ้นในกายภายในรู้ความเกิดขึ้นแล้วเสื่อมไปทั้งกายภายในและกายภายนอก ในร่างกายนี้เราเห็นก็สักแต่ว่าเห็นรู้ก็สักแต่ว่ารู้อาศัยอยู่สักแต่ว่าอาศัยเราไม่ยึดถือร่างกายไม่ยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างในโลก นี่เป็นตัวปลดขันธ์ห้าถ้าปลดขันธ์ห้าได้ก็เป็นอรหันต์ ในอานาปานุสติอย่างเดียวท่านก็สอนทุกอย่างเหมือนกัน ว่าจะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งที่เราพอใจได้เลยเป็นอรหันต์ทั้งหมด นี้มารวมนิยมอาการปฏิบัติกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกเราก็ทำ พร้อมกับรู้การเคลื่อนไปของอิริยาบถ แล้วก็พร้อมกับการรับรู้ว่าสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราทำเป็นสัมปชัญญะ รู้ตัวอยู่เสมอว่าทำอะไรไปแล้วทำอะไรผิดหรือทำอะไรถูก แล้วก็ใช้ปัญญาเป็นเครื่องรู้ปฏิกูลโดยสัญญาคืออาการ32ของร่างกายร่างกายทุกส่วนเต็มไปด้วยความสกปรกเต็มไปด้วยความโสโครก เป็นของไม่น่ารักไม่น่าปรารถนาไม่น่าพึงใจ นั่นก็รู้ว่าร่างกายของเราทั้งหมดประกอบไปด้วยธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟเป็นสภาวะสกปรก นั่นก็รู้ว่าร่างกายของเรานี้มีสภาพเป็นซากศพที่เขาทิ้งไว้แล้วในป่าช้า ที่ตายมาแล้ววันหนึ่งหนึ่งวันสองวันสามวันสี่วันห้าวันมีสีเขียวมีอาการเกร็งแล้วก็มีสีเขียวมีตัวเย็นชืด หน้าเข้าขึ้นอืดมีน้ำเหลืองไหลต่อไปร่างกายทรุดโทรมน้ำเหลืองไหลไปหมดเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก แล้วต่อไปหนังก็หายไปเหลือแต่กระดูกก็เส้นเอ็นรัดรึง เส้นเอ็นหายไปเหลือแต่โครงกระดูกเฉยๆต่อไปโครงกระดูกก็หมดไป นี่การปฏิบัติในมหาสติในกายานุปัสสนามหาสติปัฏฐานนี่เขาปฏิบัติกันแบบนี้ ไม่ใช่ไปนั่งไล่เบี้ยทีละอย่างละอย่างละอย่าง ทำอานาปานุสติให้ได้ถึงฌานสี่เสียก่อน แล้วก็โยนอานาปานุสติทิ้งไปมาจับอิริยาบถ อิริยาบถพอจะรู้มั่งแล้วก็โยนทิ้งไปแล้วมาจับสัมปชัญญะ สัมปชัญญะพอจะคล่องตัวแล้วก็โยนทิ้งไปมาจับปฏิกูล ปฏิกูลพอคล่องตัวดีโยนทิ้งไปมาจับธาตุสี่ธาตุสี่คล่องตัวดีโยนทิ้งไปมาจับทวสี ถ้าปฏิบัติอย่างนี้อีกกี่โกฏแสนชาติมันก็ไม่ได้อะไรเลย ไม่มีทางได้ทางที่ได้จริงๆเขาปฏิบัติรวม คือรวมกันคราวเดียวอานาปานุสติกรรมฐานยืนตัวทรงเข้าไว้เป็นการระงับนิวรณ์5ประการ เรื่องนิวรณ์นี่ในมหาสติปัฏฐานสูตรท่านไม่ได้พูด ไม่ต้องไปยุ่งกับมันในเมื่อท่านทั้งหลายยังทรงอารมณ์อยู่ในอานาปานุสติกรรมฐานนิวรณ์ที่ไหนแล้วมันจะมากินใจ หรือว่าท่านระมัดระวังอิริยาบถของท่านท่านเดินไปข้างหน้าถอยมาข้างหลังท่านกำลังจะนั่งท่านกำลังจะทำอะไรท่านรู้อยู่ในด้านอิริยาบถ การเคลื่อนไหวทั้งหมดเรารู้อยู่มีสติสัมปชัญญะควบคุมมันเป็นตัวสตินี่เป็นตัวสมถะภาวนาที่กล่าวมา ในเมื่อสติมันทรงอยู่อย่างนี้นิวรณ์มันจะกินใจได้ยังไง สัมปชัญญะรู้ตัวอยู่เสมอว่าการกระทำอย่างนี้ทั้งหมดมันมีอะไรบ้างมันเป็นการควรหรือไม่ควร ดีหรือไม่ดีถ้ามันไม่ดีทิ้งถ้าดีทำ อย่าสร้างความจุกจิกใจอย่าเป็นคนมีภาระมาก อย่าติดในโลกธรรมสัมปชัญญะรู้ตัวรู้ดีรู้ชั่วรู้กิจที่ควรไม่ควร แล้วปฏิกูลบับรู้สภาพของโลกทั้งหมดว่ามันเต็มไปด้วยความสกปรก ทั้งร่างกายเราร่างกายบุคคลอื่นราวัตถุธาตุทั้งหมดมันไม่มีอะไรสะอาดมันเต็มไปด้วยความสกปรกตามที่อธิบายมาแล้ว แล้วธาตุร่างกายนี้ประกอบไปด้วยธาตุสี่ธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ กระจายออกไปเป็นอย่างอย่างพิจารณาว่ามันเป็นของสกปรก นวสีพิจารณาเห็นเป็นซากศพเอาสิ นี่ท่านทำพร้อมกันไปนะไม่ใช่ไปทำทีละอย่าง ให้ใจมันทรงความเป็นเอกตารมณ์ มีอารมณ์เป็นหนึ่ง จิตจะเริ่มเป็นสุข นิวรณ์ห้าประการไม่ได้เข้ามายุ่งกับจิต จริตหกประการไม่เกี่ยวข้อง มหาสติปัฏฐานสูตรเป็นสายของสุขวิปัสสโกโดยเฉพาะทำแบบง่ายๆ รักษาอารมณ์ใจอย่างนี้ทั้งหกประการให้ทรงตัวอยู่ตลอดวัน ทำได้ไหม ถ้าบอกว่าทำไม่ได้ ผมก็ไม่ตำหนิว่าท่านชั่ว เพราะวันชั่วอยู่แล้วไม่ต้องตำหนิ คนที่ชั่วอยู่แล้วไม่มีใครเขาตำหนิว่าชั่วถ้าคนดีไปทำชั่วนี่น่าตำหนิ ทำไมจึงตำหนิเพราะว่าของปกตินี้เราสามารถเห็นได้ด้วยตา รู้ไปได้ด้วยอำนาจปัญญาซ้ำๆของเราไม่ต้องปัญญาดีมันก็รู้ตามความเป็นจริงได้ แล้วว่าท่านนั้นหลายคิดบ้างหรือเปล่า นี่หกอย่างนี้แต่ละอย่างทำได้เก่งอย่างเดียวเป็นอรหันต์หมด ตอนนี้องค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงมารวบรวม สรุปในตอนท้ายว่า ท่านเพิ่งเห็นกายในกาย คือร่างกายของเราเอง มันมีสภาพเต็มไปด้วยความสกปรกมีสภาพไม่มีการไม่ทรงตัว เห็นกายนอกกายคือกายของบุคคลอื่นมันเต็มไปด้วยความสกปรกมีการไม่ทรงตัว มีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไป ก่อนที่มันจะเสื่อมขณะที่มันเกิดมันก็เต็มไปด้วยความสกปรก ในปฏิกูลบัพพิจารณาที่อาการ32ตั้งแต่เบื้องบน ตั้งแต่ปลายผมลงมาถึงหน้าฝ่าเท้า เบื้องล่างตั้งแต่ฝ่าเท้าขึ้นไปถึงปลายผม ทุกจุดนี้ไม่มีอะไรเป็นที่นิยมเพราะมันเป็นของสกปรก เคยคิดกันบ้างไหม รับฟังกันมาก แบบฉบับมีอยู่ ที่แนะนำไว้นี่ถ้าหากว่าจำไม่ได้ไปซื้อคาเศษที่สรานวราช ถ้าไม่เสียสตางค์ซะบ้างมันเอาดีกันไม่ได้หรอก เวลาสอนนะสอนฟรีคือไม่จำบางทีก็บอกว่าจำไม่ได้แต่ความจริงนี่ผมไม่ได้ศึกษามาละเอียดแบบนี้นะ ที่ผมศึกษามาจริงๆนี่ผมจะบอกให้ฟังอันดับแรกผมจับอานาปานุสติ แล้วก็จับอิริยาบถ จากนั้นก็ที่ชอบที่สุดก็คือปฏิกูลธาตุสี่นวสี ตัดพังไปเลย เท่านี้พอแล้วก็ใช้เวลาไม่มาก เวลาเราไม่ใช้ไม่มากให้มันทรงอารมณ์อยู่ลืมตาขึ้นมากว่าจะหลับตาให้มันทรงตัว อย่าไปรักอย่างอื่นอย่าไปยุ่งอย่างอื่นมากกว่าคุณธรรมที่เราจะพึงปฏิบัติ ไอ้อย่างอื่นก็จุงก็จิงก็จุงก็จิงเห็นว่าบกพร่องเห็นได้แต่จิตใจของเราที่มีช่องโหว่ไม่มีอะไรดีอยู่เลยมองไม่เห็น นี่มันก็เลวมาก เป็นอนุว่าถ้าหากว่าท่านหลายมีความสนใจจริงๆในกายานุปัสสนามหาสติปัฏฐานสูตรนี้ท่านก็เป็นอรหันต์แล้ว เพราะคนที่เขาเป็นอรหันต์นี่เขาไม่ได้ศึกษากันหมดแบบนี้นี่เขามากันอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น ส่วนใหญ่ที่สำคัญที่สุดก็ปฏิกูลบับ ก็ธาตุสี่นวสี พระอรหันต์ทั้งหมดถ้าไม่ผ่านข้อปฏิกูลบับเป็นอรหันต์ไม่ได้ โดยมากท่านก็ฟัดกันแหลกตอนปฏิกูลบับนี่นั่นเอง เมื่อจิตทรงตัวพิจารณาเห็นว่าเป็นของสกปรกก็ดูที่ว่ามันไม่เที่ยงมันมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไป ถ้าเรายังยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราอยู่ องค์สมเด็จพระบรมครูท่านก็คงจะบอกว่าไอ้เจ้านี่โง่เหลือเกิน นี่ฉันบอกเธอตรงๆแล้วนะว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา มันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีความเสื่อมไปในท่ามกลางมีการสลายตัวไปในที่สุด เธอเมื่อเห็นแล้วจงสักแต่ว่าทำเป็นเห็น อย่าไปสนใจว่าร่างกายของเราเป็นเราร่างกายของบุคคลอื่นเป็นของบุคคลอื่น สักแต่ว่าเห็นหัวหลักหัวตอเท่านั้นอย่าไปสนใจกับร่างกาย นี่ในขณะที่จิตอาศัยอยู่ในร่างกายนี้ก็คิดแต่เพียงว่าเพียงแค่ว่าพึงอาศัยอยู่เท่านั้น อย่าไปยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราจึงเกินไป ในเมื่อชีวิตร่างกายยังทรงอยู่ก็เอามันเป็นสะพานเป็นแพสำหรับข้ามฟาก สำหรับจิตคิดปล่อยไว้เสมอว่าร่างกายที่เต็มไปด้วยความสกปรกโสมมอย่างนี้ มีสภาพไม่ทรงตัวมีการเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีการแปรปรวนไปในท่ามกลางมีการสลายตัวไปในที่สุด เราไม่พึงปรารถนาต่อไปเพราะมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ สิ่งที่เราต้องการก็คือแดนอมตะที่ปราศจากขันธ์ห้า ปราศจากโลภะความโลภปราศจากโทสะความโกรธปราศจากโมหะความหลง เราจะตัดเยื่อใยความเหตุร้ายสำคัญเสียสามรายการคือความโลภความโกรธความหลงให้สิ้นไป เพื่อจะไม่ต้องมามีร่างกายที่เต็มไปด้วยความสกปรกที่เต็มไปด้วยความเสื่อมประเภทนี้อีก เพราะว่ามันเป็นปัจจัยแห่งความทุกข์ ถ้าอารมณ์ใจของเราตัดได้อย่างนี้อารมณ์จิตก็เป็นสุขเพราะเป็นพระอรหันต์ เอาละบรรดาพระโยคาวาจรทุกท่านสำหรับวันนี้ สรุปในมหาสติปัฏฐานสูตรในข้อที่เรียกว่ากายานุปัสสนามหาสติปัฏฐาน คือว่าเอาสติเข้าไปที่มีกำลังใหญ่เข้าไปตั้งไว้ใช้ปัญญาพิจารณาเห็นกายในกายเห็นกายนอกกายก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ต่อแต่นี้ไปขอท่านทั้งหลายจงทรงกายตามอัธยาศัยของท่าน จะนั่งจะยืนจะเดินจะนอนก็ตามอัธยาศัย คุมกำลังใจไว้ในกายานุปัสสนามหาสติปัฏฐานทั้ง6ประการ คืออานาปานุสติกรรมฐานกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก กำหนดรู้อิริยาบถการเดินไปข้างหน้าการเดินมาข้างหลังมีสัมปชัญญะรู้ตัวว่าเรายกเท้าซ้ายหรือยกเท้าขวา เวลานี้ทำอะไรอยู่กินอยู่ยืนอยู่เดินอยู่นอนอยู่พูดอยู่ ปฏิกูลเห็นว่าร่างกายนี้เต็มไปด้วยความสกปรกตั้งแต่ปลายผมลงมาถึงฝ่าเท้า ข้อ5ธาตุสี่เห็นว่าร่างกายนี้ประกอบไปด้วยธาตุสี่ธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟมีอาการไม่ทรงตัวมีการสลายตัวไปและมีความสกปรก นวาสีในที่สุดเราก็เป็นผีเหมือนกับผีในป่าช้า จนกว่าจะได้เวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี